ห่างจากอุทยานเขาใหญ่ก็ประมาณ 30 กิโลค่ะทั้งหมดประมาณ 1 ไร่ค่ะ คือเราอยากได้บ้านที่มีความใกล้ชิดกับธรรมชาติมากที่สุดเนาะเพราะว่าอย่างที่เห็นค่ะ คือบ้านของเราคือมีวิวภูเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Head northwest. In 500 meters, turn right.
ไม่ได้มีความรู้ไม่ได้เรียนมาในด้านของ interior เนาะแต่ว่าเรามีแต่ความชอบกับเมื่อก่อนที่เราทำงานกับ interior มาค่อนข้างเยอะอะค่ะคิดหนักเหมือนกันนะคะว่าเราจะแบบบ้านมันจะออกมาเป็นสไตล์ไหนเพราะว่า modern กับมินิมอลมันจะไปด้วยกันยังไง ห้องของเรารวมทั้งหมดคือ4ห้องนอนค่ะด้านในที่ตกแต่งแบบแนวมินิมอลใกล้ชิดธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเน้นแบบพักผ่อนจริงๆค่ะ ฝั่งนี้พอเดินเข้ามาถึงปุ๊บ จะเจอครัวก่อนเลย
ครัวอยู่
ใช่ครัวอยู่ด้านนี้ค่ะก็คือจากมุมครัวก็คือจะสามารถ take view ได้เยอะที่สุดถัดเข้าไปจากห้องมุมครัวก็จะเป็นห้องนั่งเล่นอันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นโถงใหญ่ที่ประตูก็สามารถเข้าออกได้2ทางเลยค่ะใช่ห้องนอนข้างล่างก็สามารถเปิดประตูออกมา poolvilla ได้เลยเดินขึ้นไปก็จะเจอห้องนอนสีเหลืองก็จะมีเตียงให้4เตียงเลยห้องเขียวก็จะนอนได้2ท่านค่ะ เข้ามามุมนี้ก็จะเป็น master bedroom เลยห้องใหญ่ก็คือเดินเข้ามาจะเจอห้องนั่งเล่นก่อน ค่ะแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็ ส่วนด้านในสุดก็จะเป็นห้องนอนที่สามารถ take view ได้ หน้าหนาวนี่คือสุดๆเลย โอ้โห ต้องบอกว่า คืออากาศแบบน้องๆเกาหลีเลยนะ เย็นมากค่ะเย็นแบบหนาวแบบเข้าไปในกระดูกเลยจะหาว่าโมต้องมาอีกรอบ นี่คือเต็มที่ได้เลยเพราะว่าเปียกได้อะไรได้ส่วนไม้ก็เราเลือก สั่งผลิตจากร้าน local ก็คือร้านแบบแถวๆนี้เนี่ยค่ะทั้งหมดเลยพวกนี้ จริงๆห้องไหนก็ได้เพราะว่า feel คือไม่เหมือนกันสักห้องเราแต่งให้ไม่เหมือนกันเลยแต่ส่วนใหญ่ถ้ามาลูกค้ามาก็จะชอบห้องนี้ค่ะห้องที่มีอ่างอาบน้ำอันนี้คือความท้าทายอย่างหนึ่งที่โบรู้สึกว่าโบกับแฟนก็ค่อนข้างที่จะภูมิใจมากเรา mix and match ระหว่าง modern กับมินิมอลให้เข้ามาอยู่ด้วยกันแล้วปรากฏว่ามันลงตัว ของเราคือเป็นระบบเกลือก็จะแบบ ธรรมชาติธรรมชาติหน่อย ถ้าเทียบกับหลาย ๆ บ้านเราเป็นสระค่อนข้างใหญ่ ใช่ค่ะ4คูณ10 เมตรเลย
มองลงมาก็เห็นเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ฝั่งนี้ก็เห็นค่ะ จริงๆบริเวณรอบบ้านโบเลยเนี่ยส่วนใหญ่ที่เห็นก็คือเขาจะปลูกมันสำปะหลังกับข้าวโพดนะคะ ช่วงที่จะเขียวๆค่ะจริงเนี่ยก็จะมีมากกว่าใกล้ชิดกับธรรมชาติอยู่เพราะว่าอย่างที่เห็นก็คือเขามันล้อมรอบจริง ๆ ดีเป็นอันดับต้นๆเลยตั้งแต่เขามาพักพูลวิลล่าที่เขาใหญ่ คือเขาชมแบบนี้เลยค่ะ ก็เลยเราก็แบบเราก็รู้สึกใจฟูแล้วก็ จริงๆก็เราก็เห็นด้วยว่าวิวบ้านเราคือสวยจริง ๆ
ใช้เวลา นานแค่ไหน กว่าหลังเนี่ยจะเสร็จ สมบูรณ์
จริงๆต้องบอกว่าถ้าตามกำหนดการจริงๆอ่ะเขากำหนดการประมาณ 6 เดือน แต่ว่าเราลากมายาวกว่านั้นค่ะ
ประมาณ
ปีกว่าได้เลยค่ะ บริเวณรอบนอกบ้านเนี่ยคือโบ มี plan ว่าอยากจะทำเป็นแปลงผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้านนู้นค่ะ ด้านข้างๆ ใช่เรายังมีพื้นที่เหลืออยู่ ก็ตรงนั้นก็คืออนาคตเป็นลานกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแปลงผักเอาไว้แบบเข้าไปเก็บผักถ่ายรูปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็จะแบบนอนดึกอะไรเงี้ยก็จะตื่นไม่ค่อยทันตอนเช้าแต่แบบจริงๆถ้ามาแล้วแบบตื่นทันตอนเช้าจะได้เห็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะ
อืมอืม
สวยมากๆเหมือนสวรรค์
เหมือนสวรรค์เลยนะสี่ก็สว่างแล้ว
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เมื่อเช้าก็น่าจะขึ้นประมาณเกือบเกือบ6 โมง
อืมอืมอืม
ใช่ค่ะสวยมากค่ะมันคือความภูมิใจของเราเพราะว่าแทบจะทุกส่วนของบ้านคือเราเป็นคนเลือกเองทั้งหมด ก็ใช้เวลาอยู่ที่นี่ซะมากกว่าค่ะตอนเนี้ยตั้งแต่บ้านเสร็จคืออยู่ที่เขาใหญ่ เกือบจะ80-90% อยู่กับความวุ่นวายอยู่กับเสียงอยู่กับอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราเหนื่อยมากอะไรเงี้ย ที่นี่ตอบโจทย์ค่ะก็คือคุณสามารถหลบมุมแล้วก็กลับสู่ธรรมชาติได้เลยการพักผ่อนอย่างเต็มที่อันนี้คือสิ่งที่จะได้กลับไปจริงๆค่ะ